สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาเปลี่ยนลูกปืนวันเวนะครับ ตัวนี้เป็นวันเวสตาร์ทมีโอร้อยยี่สิบห้านะครับผม หน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คันนี้เป็นมีโอร้อยยี่สิบห้าตัว หัวฉีดนะครับผม ลูกปืนก็จะมีสามลูกนะครับผมแล้วก็มีสปริง ทองแดงนะครับผม หนึ่งตัว สปริงตัวนี้เราก็หักทิ้งไปเลยนะครับผม นี่ครับชุดมันจะมาแบบนี้นะครับผม ถ้าเราซื้อหมดชุดนี้ก็จะหลายตังค์นะครับผมประมาณหกเจ็ดร้อยนะครับ ถ้าซื้อตัวนี้ก็ประมาณร้อยสองร้อยนะครับผม อุปกรณ์ก็มี นี่นะครับผม คันนี้ก็มีปัญหาเรื่องสตาร์ทไม่เกาะนะครับ มีสปริงนะครับผมนี่ สลักย้ำนะครับผม สลักย้ำไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปจำเป็นต้องไปตอกย้ำนะครับผม เราเปลี่ยนแต่ลูกปืนกับสปริงนะครับผม วิธีใส่ก็ง่ายๆครับ สปริงก็จะดันอยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็เอาลูกปืนใส่ในร่องตรงนี้นะครับ ดันสปริงให้มาสุดๆก่อนนะครับผม สปริงก็จะแข็งหน่อยนะครับผม ใส่ลูกปืนก่อนก็ง่ายดีนะครับผม ลูกปืนก่อนก็ง่ายดีครับ ใส่สปริงก่อนก็ แล้วแต่คนถนัดนะครับผม เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็มาประกอบกับเจ้าตัว ตัวนี้เลยนะครับคราวนี้ เจ้า พวกเฟืองนะครับผม ตัวนี้เป็นลูกปืนเก่ามานะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ เราก็มาประกอบไอ้เจ้าฝาครอบใส่นะครับผม ตัวนี้นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็ติดกาวแล้วก็ เอามาลองสตาร์ทกันดูนะครับ เดี๋ยวใส่น็อตลองสตาร์ทเครื่องดู ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับผม ครับเดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันดูนะครับ ไอ้นี่หลุด <laughs> เมื่อกี้นี้ไม่ได้ใช้สุดชามนะครับผมไอ้เจ้าตัวนี้มันก็หลุดนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับใส่ครบเรียบร้อยเดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับผม เมื่อกี้มันมีมีตัวประคองนะมันไอ้เจ้าลูกปืนมันก็หลุดออกมานะครับผม ก็เรียบร้อยครับวิธีเปลี่ยนลูกปืนวันเวย์สตาร์ทแล้วก็ ไอ้เจ้า สปริงสตาร์ทนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ